โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Minecraft อยู่ซีรีส์
ซีรีส์ของ
mod vs mod นั่นแหละ
มอดเวสมอดนะ
เนาะ
ฮะ
ก็
ก็จะเป็นสามเทพโจรสลัดนะครับผมวันนี้ก็
วันนี้จะมาสู้กับจอมพลไง เอ้ยไม่ใช่จอมพลผู้ผิด
สามเทพไหม
พลเรือเอก 3พลเรือเอก คนยุคเก่าเอ้า
คนแรกนะผมก็เป็นอาคาอินุนะครับ เป็นอาคาอินุตัวแรกแล้วก็อาโคเคงินะครับ
แล้วก็
แล้วก
คิสรุ
็ คิซารุนะครับผมตัวสุดท้ายนะฮะ
ไอตัวที่น่ากวนตีนนะครับ คงจะรู้จักกันดีมั้ง
ที่มันเป็นตัวแสงๆใช่ไหม
นั่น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 ้
หนาเหมือนเกย์
นั่นนั่นน่ะ นี่มาดูมาดู นี่หน้ามันเกย์เนี่ย
อันน่ะ ทุกคนเห็นลายเสื้อมันแล้วจะจำได้ใช่ไหม
เฮ้ย
เอ้ยไอ้นี่นี่
ใครตีพี่อ่ะ นี่ครับผมหน้าเหมือนเกย์ครับผมนี่นี่นี่ <laughs> แม่งหน้าเหมือนในชินจังอ่ะเคยดูไหมที่มันเป็นผอ.ของเนี่ย
ที่มันเอ้ยมันใส่เสื้ออย่างนี้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
มัน เค้กอย่ามาตีมันนะอย่ามาตีมันนะ
พี่มาผมได้ดาบมันมาด้วยเนี่ยได้ดาบบวก9
อย่าใช้เลยเราจะใช้แบบนี่อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในตอนเริ่มเลยโอเคผมมาเก็บของกันแล้วก็จะไปบุกเอาชิบหายพวกมึงเก็บของหมดแล้วนี่หว่า
<laughs>
มา
ใส่ไป
เปิดกล่องกันดิมาเปิดกล่องกันมา
ตาโอเค
เปิดกล่องไอ้เค้กเนี่ยเปิดกล่องดิ
จะนับ3 2 1นะครับ
3
3
2
2
1
1
เอ้าชิบหายเปิด
โอ้โห มาครับ
ฮะ
ฮุกพี่ไม้เลยครับ ผมปีศาจที่ฮิตที่สุดครับ
ไอ้เค้กจะตี
ผลวางเปล่าครับ
เค้กแล้วของมึงอ่ะ เอ้ยอย่าไปตีมันดิมันแหลกนะไอ้เค้กอะ
และผลว่างเปล่าครับ
มาผมได้ผลปีศาจอะไรไม่รู้โอลิโอลินะกันนะครับผมมา ผมเริ่มไม่ค่อยแหลกแล้ว
แน่ใจเหรอเฮ้ย
ไอ้เค้กได้อะไรอ่ะเค้กเอามาดูหน่อยเค้กเอาขออ่านหน่อยขออ่านหน่อย
เฮ้ยโกโมโกโมโนนี่
ไม่ใช่สีม่วงโกม่วง เค้กโยนมาดิ โฮโลโฮโลอ้อย
โฮโฮโฮโลโล
โฮโลโฮโลโฮโลไอตัว negative โฮโลอ่ะเนี่ยเค้กกินเลย
ที่หน้ามันเค้กไหม ทำไมคนอื่นได้กันหมดเลยผมได้ผลว่างเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าก่อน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 
โจมตี
ไอคิสรุหายไปไหนวะ ไอเค้ก
ไม่ว่าโหดนะ
อิสา
พี่หลังเข้าพี่ไม้หลังเข้า
โอ้หลังข้าวมึงเริ่มไปเหมือนกับ มาคิสรุมาแล้วครับผมมา3
เอาใครนุก่อนเลยผมอ่ะ
ไม่คนละตัวเลยชิบหายมึงกลัวนี่ก็ได้ไอ้เค้กมึงไปเอาคู่ซานเลยไป บวกปะล่ะ
พี่มันโหดเกินพี่มันโหดเกินอ่ะพี่
คนละตัวเลยเค้กไปเอาคู่ซานเลย
อาใครนุโหดพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
เค้กมันนี่คิสรุเค้กนี่คิสรุ อันนี้คือคิสรุ
ผู้สัตว์ แล้วไม่มีใครเอาไอ้นี่เลยเหรออาคาอาอันนั้นอาโอเคงี้เนี่ยไม่มีใครเอาเลยเหรอ
ก็ คู่ซานไงก็ให้เค้กเอาไงตอนแรก
ผมจะต้องอาคาอินุฆ่าแล้วเนี่ย
หลังเหี้ยวะเนี่ย อุ้ยไอ้เค้กมึงอย่าฆ่ากูดิ
คอมโบคอมโบ
แม่งมันจะฆ่า
พี่ดูเหมือนผมที่ผมเล่นกับพี่ตอนนั้น เอ้า
โอ้ยเร็วเฮ้ยมันเดือดแฟดอะ ไอ้เค้กแม่งตีมั่วไหม
ตายเฮ้ยพี่ไม้ผมตายผมตายไม่
ไอ้เค้กแม่งฆ่ากูแล้วเนี่ย
ผมจะตาย
ไอ้เค้กฆ่ากู
ผมจะโดนอาคาอินุฆ่าแล้วเนี่ย
อุ้ยเค้ก
เอ้ยตายตาย
เอาตายเอง
อุ้ยผมฆ่าได้
ไอ้เค้กตายเองเนี่ย เอ้ย
ไม้ลุมไหมพี่ไม้ลุมมัน
มา
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหพ่อมันเดือดแฟดแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหดูมันตีเข้าดิ เฮ้ย
โอ้ย
ไปตีมัน
ผมมันตีแต่พี่ไม้อย่างเดียว
โอ้ไปตีมันไอ้ตัวนู้นโอ้โหกูตาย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 
ตีมันเลย เพื่อน
I'm die I'm die I'm die I'm die
นี่นี่นี่
แม่งไปไหนแล้ว
นี่ นี่นี่นี่
ไอ้หน้ากระเพาะแพะมันนี่เลย
นี่ นี่นี่นี่นักกระบอกแพ้
โอ้
นี่ นี่เหรอ นี่เอาคิงงี้เหรอ
ติดหลุมไม่ดิกูบอกเลยมึงติดหลุมไม่ดิติด
จีจีครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพุดขึ้นมาจากดิน เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ย แอม จีจีกัน โอเคนะไอ้เค้กแม่งก็ไม่เหมือนกับมันไม่ทำเอ้ยไอ้เค้กให้ขีดเต็มอ่ะ
โอ้เป็นไม่ได้
เป็นไปได้ เค้กหนักไหม
ดู มันตีอะไรเนี่ย
แหลก
แหลก
ให้ขีดเต็มเนี่ยนะเออแหลกแหลกจริงด้วยอย่าตีมัน เราจะขังมันตรงนี้ครับ
ไม้ ถามจะพัง ถามจะพัง
มาเราจะมาต่อกันแบบในรอบสองครับผมคือการสู้กันรอบครั้งที่สองเหมือนแม่งเราเล่นเหมือนกับ3-2อ่ะใช่ไหม
เหมือนเราลุมเหมือนเราโดนลุม
ไปใกล้ๆก่อนไปใกล้ๆก่อนไปใกล้ๆกัน
ไอ้เค้กมันเดินได้แล้วพี่ไม้
เฮ้ยผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ถ่ายด้วย
โอ้มันไม่ให้ถ่ายออกมาไม่เป็นไร
พี่
สาม
ก็ถ่ายก็ฟัดเลย
ไม่แม่งเลยกูยังไม่พูด3 2 1ถ่ายก็ฟัดแม่งเลย
ถ่ายก็ฟัดเลยดิ เฮ้ยผมตายไม่ผมตายผมตายพี่ไม้
อุ้ยอุ้ยทำไมตานี้มันโหดจังวะ โอ้ยไปตี hunter
เฮ้ยพี่ไม้
ไปตี hunter
เฮ้ยอย่า พี่ไม้ช่วยด้วยเค้กช่วยด้วย พี่เค้กตีลง
<laughs>
นี่ เอาโอเคงี้เอาโอเคงี้
มันต้องเล่นเป็นจะ คิโมจิพ่อมึง
จบปาก
โอ้ยเหี้ยกูไม่เล่นกับมึงแล้วกูไม่เล่นกับมึงก็ได้กูไม่เล่นกับมึงก็ได้ มึงมันเป็นเดอะแฟตกูรู้
พี่ไม้ทหารเรือไปหาพี่เต็ม
ทหารเรือมันอยู่ไหนวะมึงไม่เห็นฮะ
จับโจรสลัด จับโจรสลัดตีพี่เต็มเลย พี่ไม้เอาเออ
โอ้ยเหี้ยใครตีกูวะ
อุ้ยพี่ไม้อย่าจะตาย
อืมอืม
เย้ไอ้หอยทากหอยทากนี่
กูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะจริงๆอะ
พี่ไม้ดูทหารเรือดิเนี่ย
ไอ้เค้กเค้กมึงดูไอ้เค้ก ไอ้เค้กเฮ้ยใครฆ่ากูวะเฮ้ย
พี่ไม้ทหารเรือตีพี่
บวกวะล่ะ บวกวะล่ะ
ผมเอาไอ้นี่เอง
บวกวะล่ะโอ้ย
ผมเอาไอ้นี่คิสรุเอง
อืม
พี่ไม้
โอ้ย
คิสรุมันจะไปตีพี่แล้ว นี่นี่ นี่นี่จุบจุบจุบ
อุ้ย ตายแน่กู
จุบจุบ
นั่นไง ไม่เป็นไร
จุบ
เราก็ไม่ต่อ เราก็ไปต่อ เค้กมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงวิ่งเล่นเหรอ ช่วงนี้ง่วงเหรอ เหงาเหรอเค้กเหงาเหรอกี่หลุมอะ
เออคิสรุเออเฮ้อคิสรุเฮ้อ
เอ้า วิ่งเพลินเนี่ย
เย้ค่ะคิสรุได้แล้ว
งั้นมาช่วยกูด้วยมา
ดาบผมพังแล้วอะ ยาอาคาอินุเจ้าจ้าวาย
เอา
เฮ้ยเค้กช่วยหน่อยเค้กไอ้เค้กตี
เค้กมึงไอ้เค้กมึงอย่าตีดิชิบหาย
เค้กตีจะตายละ เออ
อืม
เอา
โอ้โหมึงตีกูมึงตีกูมึงตีกู เอาหายไปไหนนะ
โอ้ยพี่ไม้ ทำไมแม่มด
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่เล่นกับมึงโอ้ยไม่โดนเป็นไงล่ะ
เอาสติ๊กตีแม่นะ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมจีจี
เย้จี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 อะ
มันจะได้ให้เลือดเพิ่มไง
ลงไม่ได้อะ
ไอ้เค้กตายไพเรต ตายจนสลัด
ลงไม่ได้ ช่วยด้วย
อยู่ไหนครับ
ดาบ
คุณอยู่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะเอาคุณลงมาเอง
ด้วยครับ
โอเคครับผมก็ถือว่ามันอยู่นะครับผมสู้กับอะไรนะ สามพลเรือเอกรุ่นเก่านะตอนนี้คิดอาคา
ได้
อาคาอินุไหมวะอาคาอินุเป็นจอมพลแล้วนะครับในเรื่อง แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ออกจากเป็น พลเรือเอกเรียบร้อยละ ไอ้น้ำแข็งอ่ะ
แล้วเค้กก็เป็นเกย์เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออใช่เคเกเรียบร้อยแล้วครับ เฮียนะเมื่อกี้กูพูดเฮียนะวะ โอเคอยากให้ผมสู้กับตัวอะไรก็บอกกันมาได้นะครับผมก็นะ
คอมเมนต์มาเยอะๆ ไม่ได้อยากให้อยากสู้กับตัวอะไรอยากให้เล่นยังไงอะ
อยากแบบอยากให้เอา mod vs mod หรือว่า battle เหมือนเดิม
เราสู้กันนะเออ ผมแน่นอนว่าไม่มีใครสู้เค้กได้ ผมมีอันนี้นะ
ไอ้โคตรโกงอ่ะ
ก็ด่าผมพังอ่ะ
บู
อย่า กระโดดเข้าข้าง
ครับผมก็นะโอเคตามนั้นแหละอย่าลืมกดติดตามฮันเตอร์กับไอ้เค้กด้วย เรานี้บ๊ายบายครับผม อย่าตายพอดีเลย เอ้าทำไมกูไปเกิดน้ำมันอ่ะเอ้า
ไม่มีผมอยู่ข้างล่างคนเดียว
บ๊ายบาย
โดนไปทหารเรือสวอต ทหารเรือสวอตเอาไปไหมนี่
เฮีย แฮกกิ้งก็ดู
เค้กตีอะไร
อืมอืมอืม
เค้กมันตีผมจะตายแล้วอ่ะ
ไอ้ที่มันมีความแฮกด้วยเอ้า บ๊ายบายครับ บู โอเคครับผมเมื่อกี้ขอนิดนึงนะคืออยากให้สู้แบบ อยากเราสู้แบบตัวแบบยังไงบ้างอะแบบพวก mod battle แล้วว่าเราทำเป็น mod vs mod ชอบอันไหนมากกว่ากันนะ ลองคอมเมนต์มานะ คือไม่รู้จะทำอันไหนดีใช่ไหมฮันเตอร์
ได้แล้ว
คือเลือก
เราก็อยากได้ความการแนะนำ
คือเลือกไม่ถูกอะเข้าใจไหมแล้วก็อยากให้สู้ตัวไหนบ้างมันจะมีหลายตัวนะจริงๆอะ เดี๋ยวผมว่าจะลง mod ดาบอะดาบพวกดาบโหดๆอะไรเงี้ยมาสู้วอสดีกว่า
ได้ ดาบสุดโกงไหม
เดี๋ยวข้างหน้าจะมาสู้แบบนี้ก็ได้ custom NPC อะคือสร้าง NPC ขึ้นมาแล้วก็มาสู้กันอะ มันทำเป็นตัวบอสอะดีไหมเอออย่างเงี้ย
ได้
น่ามีพวกเอเนลด้วยโทริโกะก็มีนี่หว่าซากุระ สู้กับซากุระเนี่ยนะ ไม่เอาเราจะไม่ทำผู้หญิงทุยเราเล่นแม่งมันก็หมัดโหดนะเว้ย
หมัดต่อยเป้า
ก็มีแพนเนี่ยนี่มีแพนด้วยนะ
หัวทิ่ม
แพนเนี่ยไหม เออเนี่ยน่าจะสู้กับทำแพนด้วยแม่ง น่าจะสู้กับแพนด้วยนะโอเคไหม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็บ๊ายบายครับ
แบนหมด
อันนี้บ๊ายบายจริงเลยนะอันนี้จริงของจริงบ๊ายบายครับ